โอเคนะครับ
ค่ะ
53 heavy หนัก
Heavy heavy หนัก
Heavy หนัก
Heavy heavy หนัก
Heavy หนัก
Heay
Heavy.
Heavy heavy หนัก
ต่อไปครับ54 healthy สุขภาพดี
Healthy healthy มีความสุขดี
อ๋อ
มีสุขภาพดี
อ๋อ healthy สุขภาพดี
Healthy healthy มีสุขภาพดี
Healthy สุขภาพดี
Healthy healthy มีสุขภาพดี
ต่อไปครับ55 high สูง
High high สูง
High สูง
High high สูง
High สูง
High high สูง
โอเคครับ56 hot ร้อน
Hot hot ร้อน
Hot ร้อน
Hot hot ร้อน
Hot ร้อน
Hot hot ร้อน
ต่อไปครับ57 hungry หิว
Hungry hungry หิว
Hungry หิว
Hungry hungry หิว
Hungry หิว
Hungry hungry หิว
ต่อไปครับ58 kind ใจดี
Kind kind ใจดี
Kind ใจดี
Kind kind ใจดี
Kind ใจดี
Kind kind ใจดี
ต่อไปครับ59 large กว้างใหญ่
Large large กว้างใหญ่
Large กว้างใหญ่
Large large กว้างใหญ่
Large กว้างใหญ่
Large large กว้างใหญ่
56 hot ร้อน
อะอันนี้เป็น
โทษทีครับ57 hungry หิว
ไม่
โทษทีโทษที60
60
last สุดท้าย
large เหมือนกันเลยข้างบนก็ใช่
ไม่ใช่ มันสะกดต่างกันครับ last สุดท้าย
Last last สุดท้ายเหมือนกันเลยเนาะคล้ายๆกันเลยอะ
ไม่เหมือนคุณยี่หุ่นมันสะกดต่างกันครับ อันมันไอเนี่ยมันอ่านได้สองแบบ last หรือ last อย่าไปสับสนครับ
อ๋อ
last สุดท้าย
L A S T last สุดท้าย
อีกครับ
L A S T last สุดท้าย
อีกครับ
L A S T last สุดท้าย
ต่อไปครับ 61 late สาย
L A T E late สาย
late สาย
L A T E late สุดสาย
late สาย
L A T E late สาย
ต่อไปครับ lazy ขี้เกียจ
L A S Y lazy ขี้เกียจ
lazy ขี้เกียจ
L A S Y lazy ขี้เกียจ
lazy ขี้เกียจ
L A S Y lazy ขี้เกียจ
ต่อไปครับ63 left left ซ้าย
L E F T left ซ้าย
left ซ้าย
L E F T left สุดซ้าย
left ซ้าย
L E F T left ซ้าย
โอเคครับต่อไป64 right สว่าง
L I G H T light สว่าง
right สว่าง
L I G H T light สว่าง
right สว่าง
L I G H T light สว่าง
โอเค ต่อไป65 little เล็กน้อย
L I T T Y L I T T L E little เล็ก
ฮะ เล็กน้อย
เล็กน้อย
เอาใหม่ครับ little เล็กน้อย
L I T T L E little เล็กน้อย
little เล็กน้อย
L I T T L E little เล็กน้อย little เล็กน้อย
ใช่ครับ ต่อไป66 long ยาว
L O N G long ยาว
long ยาว
L O N G long ยาว
long ยา ว
L O N G long ยาว
ต่อไปครับ67 loose หลวม
L O O S E loose หลวม
loose หลวม
L O O S E loose หลวม
loose หลวม
L O O S E loose หลวม
68 loud เสียงดัง
L O U D loud เสียงดัง
loud เสียงดัง
L O U D loud เสียงดัง
loud เสียงดัง
L O U D loud เสียงดัง
ต่อไปครับ 69 low
L
low low ต่ำ
L O W low ต่ำ
Low ต่ำ
L O W low ต่ำ
Low ต่ำ
L O W low ต่ำ
70 lucky โชคดี
L U C K Y lucky โชคดี
Lucky โชคดี
L U C K Y lucky โชคดี
Lucky โชคดี
L U C K Y lucky โชคดี
ต่อไปครับ 71 many มากมาย
M A N Y many มากมาย
Many มากมาย
M A N Y many มากมาย
Many มากมา ย
M A N Y many มากมาย
Narrow แคบ
N A R R O W narrow แคบ
Narrow แคบ
N A R R O W narrow แคบ
Narrow แคบ
N A R R O W narrow แคบ
73 new ใหม่
N E W new ใหม่
New ใหม่
N E W new ใหม่
New ใหม่
N E W new ใหม่
74 nice ดี
N I C E nice ดี
Nice ดี
N I C E nice ดี
Nice ดี
N I C E nice ดี
ต่อไปครับ 75 noisy เสียงดัง
N U I S Y noisy เสียงดัง
Noisy เสียงดัง
N O S N O I S Y noisy เสียงดัง
Noisy เสียงดัง
N O I S Y noisy เสียงดัง
76 old เก่าแก่ แปลได้สองแบบครับ คุณยี่หุ่นอ่านมาเลยเร็ว
O L D O เก่าแก่
โอเก่าแก่
O L D O เก่าแก่
โอเก่าแก่
O L D O เก่าแก่
77 perfect สมบูรณ์แบบ
P E R F E C T perfect สมบูรณ์แบบ
Perfect สมบูรณ์แบบ
P E R F E C T perfect สมบูรณ์แบบ
Perfect สมบูรณ์แบบ
P E R F E C T perfect สมบูรณ์แบบ
78 poor จน
P O O R poor จน
Poor จน
P O O R poor จน
Poor จน
P O O R poor จน
79 pretty น่ารัก
P R E T T Y pretty น่ารัก
Pretty น่ารัก
P R E T T Y pretty น่ารัก
Pretty น่ารัก
P R E T T Y pretty น่ารัก
โอเคครับ ลอกเลยครับ
แปลกมากเลยแบบของครู
ครับ